บ่มันสิมีปลาอยู่บ่
เงียบบ่
โอ้
ว้า
ตรงถ่ายเลย
โอ้ย จะกลับบ้านแล้วพี่น้องและรออันสุดท้ายได้นี่
เออ
อ้าวมันกินปลาเล็ก
เออ
อืมปลาบู กินปลาเล็กมันแห้งกินปลาเล็ก
<laughs>
ทิมเด้อปลาอ้าส่งท้ายอันตัวอันสุดท้ายได้สิกลับบ้านแล้วเดี๋ยวนี้ รอบอันสุดท้าย เออได้มาอันตัวใหญ่ระวังเด้อมันจะกระโดด
จับไว้จับไว้ให้ไปนะ เออฟุบฟุบฟุบ มาแล้ว
อืมเพิ่นให้เอาตัวมัน กลับ เออ มันกินปลาบูเนาะ มันเอาจนตายเลยพอ
เข้าไปกินปลาบูหน่อย
อืม เมื่อเราบอกเมื่อเท่านี้
มาแล้วมาแล้ว
อ่าได้ตัวใหญ่ให้ใหญ่แซม
ฮะ
ตัวนั้นน่ะใหญ่ ตัวนี้แหละสุดท้ายตัวใหญ่กว่าหมู่
ตัวไถ
<laughs> บ่อันอันสุดท้ายนี่นะใหญ่
บ่ใหญ่
อันระวังระวังค่อยอย่าพึ่งอย่าพึ่งพึ่งเอาอันนั้นลงเดี๋ยวนี้มันกระโดดได้ปะพอ อืมได้ มันมัน ป้ายกกับขึ้นนักขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยมัดอยู่
ห้าหกโลเพราะ
บ่บ่แม่นดอก